ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่ง หกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้า หกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง หกแปดสี่ห้าเจ็ดแปด หกแปดสี่ห้าเจ็ดแปดและหกแปดสี่ห้าแปดศูนย์ หกแปดสี่ห้าแปดศูนย์ รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง สามเก้าเจ็ด สามหกสี่ สามเก้าเจ็ด สามหกสี่รางวัลที่สองครั้งที่สอง ศูนย์สองเก้าห้าห้าห้า ศูนย์สองเก้าห้าห้าห้า รางวัลที่สองครั้งที่สาม ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า รางวัลที่สองครั้งที่สี่ สองห้าสองห้าสามเจ็ด สองห้าสองห้าสามเจ็ดรางวัลที่สองครั้งที่ห้า หกเจ็ดสามแปดศูนย์ศูนย์ หกเจ็ดสามแปดศูนย์ศูนย์ รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง แปดสี่สี่แปดศูนย์หนึ่ง แปดสี่สี่แปดศูนย์หนึ่งรางวัลที่สามครั้งที่สอง แปดหกแปดเจ็ดเก้าเจ็ด แปดหกแปดเจ็ดเก้าเจ็ด รางวัลที่สามครั้งที่สาม ศูนย์สามเก้าศูนย์สี่แปด ศูนย์สามเก้าศูนย์สี่แปดรางวัลที่สามครั้งที่สี่ เจ็ดสี่ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ รางวัลที่สามครั้งที่ห้า สองหนึ่งแปดเจ็ดสี่สอง สองหนึ่งแปดเจ็ดสี่สอง รางวัลที่สามครั้งที่หก สามห้าห้าสองสองสอง สามห้าห้าสองสองสองรางวัลที่สามครั้งที่เจ็ด สามแปดหนึ่งหนึ่งห้าเก้า สามแปดหนึ่งหนึ่งห้าเก้า